ครับผม กวางตุ้งที่หว่านไว้ เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ตอนนี้โตพอสมควร จะต้อง มีการแยกออกไป ลงแปลงที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นการแยกต้นกล้านั่นเองครับผม ดูใช้ได้ทีเดียวครับ อืมบททดสอบแรกผ่านครับ จะต้องมีบทต่อไปก็คือว่า เวลาถ่ายไปแล้วนี่จะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพื้นที่ ต่างจากตรงนี้ไปครับเราจะไปปลูกหลายๆที่เป็นการทดสอบพื้นที่ของเราด้วยครับผม มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ตรงนี้ถี่มากครับ เราก็ต้องแยกออกไป เพื่อที่จะไปลงอย่างที่พูดไว้นะครับผม นี่เลย ถอนออกมาได้บางพอประมาณครับ บางในที่นี้คือจำนวนต้นที่หนาลดลงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเอาไปปลูกแล้ว แดดเวลานี้พอเหมาะทีเดียวครับท่านผู้ชม นี่เป็นอีกสองแปลงครับที่จะต้องลง อีกพื้นที่หนึ่งครับห่างจากเมื่อกี้มา เมื่อกี้จะอยู่ขอบสระแต่ตรงนี้จะอยู่อีก ใกล้ๆที่พักครับ เรามาลองทดสอบดินกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> ครับ อ่า ได้เวลา ย้ายต้นกล้าแล้วครับ <laughs> แปลงแรก โดยฝีมือของคุณเน่งครับ
นี่นะตอนนี้ต้นมันประมาณนี้
นี่ครับ อืม
เดี๋ยวอีกสักกี่วันนะมันถึงได้กินเนี่ย
อันนี้ได้สิบวันแล้ว
เออแล้วในตำราเขากี่วันอ่ะ
ก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอ๋อ
ก็เหลือยี่สิบกว่าวันนะ
เออเออวันนี้ยี่สิบวันเราก็จะเอาไปทำอาหารนะ
<laughs> อ่ะต้องลุ้นกันต่อครับอันนี้เป็นสามแปลงแรกที่เราจะลง นะครับ ค่อยว่ากันนะครับ เวลาผ่านไปช่างรวดเร็วเหลือเกินครับ ย่ำค่ำอีกแล้ว ได้สามแปลงครับแปลงละสิบหกแถวแถวละสามต้น สี่สิบแปดคูณสามได้เท่าไหร่แม่
แม่ คิดเอาเองแล้วกัน
สี่สิบแปดคูณสามแปดสามยี่สิบสี่ สามสองไอ้สามสี่สิบสองโอ้ หลายร้อยต้นครับ นี่ครับ รีวิวให้ดูนะครับ น้ำก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้
จะพอเปล่าแรงนี้
จะพอหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องหาจนได้แหละครับแหล่ง
เทวดาแล้วกัน
<laughs> เราต้อง ว่ากันไปครับ แถวนี้เทวดาไม่แรงครับ
พึ่งเทวดา
พึ่งเทวดาครับผม เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกสองแปลงอยู่ด้าน อีกที่หนึ่งครับเรา ลองดูครับหลายๆพื้นที่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับสองแปลงนี้นะครับ <laughs> อาจจะต้องไปนั่งทำต่ออีกที่แปลง ที่เราหว่านไว้ครั้งแรกครับพื้นที่ว่างๆอาจจะต้อง แยกออกมาอีกที ครับ